รู้มั้ย Osmosis ทำให้การ swap ข้ามเชนง่ายขึ้น ค่าธรรมเนียมต่ำ และปรับแต่งพูลได้เอง OSMO หรือ Osmosis เป็น Native Token บนเครือข่าย Osmosis โดยโทเค็นใช้ในการทำ Staking เพื่อรักษาความปลอดภัยบน Osmosis Chain และยังเป็น Governance Token ใช้ในการกำกับดูแลตัดสินใจอนาคตของโปรโตคอล รวมถึงรายละเอียดการใช้งานทั้งหมด Osmosis เป็นแพลตฟอร์ม Decentralized Exchange บนเครือข่าย Cosmos ด้วยระบบนิเวศของ Blockchain ที่เป็นแบบ Cross Chain มีจุดเด่นด้าน Automate Market Maker สามารถจัดหาสภาพคล่องระหว่างสินทรัพย์บล็อกเชนต่างๆ ที่เชื่อมต่อผ่านโปรโตคอล Inter Blockchain Communication หรือ IBC โดยการจับคู่โทเค็นแบบหลายตัว แตกต่างจาก Uniswap ที่ Liquidity Pool จับคู่หาสภาพคล่องให้กับโทเค็นเพียง 2 ตัว Osmo เป็นโทเค็นดิจิทัลที่ยังมีความเสี่ยง ราคาผันผวนรวดเร็ว โปรดศึกษาก่อนลงทุน เรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bitkub.com
สินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยง โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้